พลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันติวชัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยถึงกรณีสาวนักเรียนนอกโพสต์รับหิ้วของไปประเทศออสเตรเลียกลับพบพัสดุถูกสอดไส้โคเคน 7.5 กิโลกรัมว่าการลักลอบนำเข้าออกยาเสพติดในลักษณะนี้มีเยอะมากและมาจากหลายประเทศทั้งแอฟริกาออสเตรเลียไต้หวันและญี่ปุ่นโดยจะแอบแฝงซุกซ่อนในลูกบอลหรือตุ๊กตาซึ่งส่วนใหญ่ที่ขนเข้าประเทศจะเป็นโคเคนและขนออกไปจะเป็นเฮโรอีนหรือไอซ์ซึ่งแผนประทุษกรรมของขบวนการนี้ผู้ลำเลียงมีทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวหรือถูกหลอกให้ขนของผิดกฎหมายออกนอกประเทศโดยคนร้ายจะมาทำท่าทีว่าจ้างอ้างเพียงว่าให้ช่วยหิ้วของเพื่อหลบเลี่ยงภาษีซึ่งผู้ต้องหาส่วนใหญ่ถูกจับกุมได้มักอ้างว่าถูกหลอกลวงมาโดยไม่รู้ว่าด้านในคือสิ่งของผิดกฎหมายแต่เรื่องนี้สืบไม่ยากเพราะชุดสืบสวนก็ต้องไปไล่เส้นทางการเงินและเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของการว่าจ้างต่างๆ
พยายามสันนิษฐานไว้ว่า ลึกๆน่าจะรู้นะครับ หรือน่าจะคิดได้อะว่ามันเป็นอะไร นะครับ แต่ว่าก็ต้องไปดูว่า เงินที่ได้รับเนี่ย มันมากที่จะจูงใจว่าถ้ามันมากเนี่ย มันก็อาจจะเชื่อว่าเขาน่าจะรู้ แต่ถ้ามันเป็นปกติตามน้ำหนักเกินนิดหน่อยอย่างเงี้ยให้บวกนิดหน่อย อันนี้ผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจ มันต้องไปดูว่า คนที่จ้างเนี่ย กับคนที่รับเนี่ย ถ้ารู้เนี่ยจะได้เยอะว่าเนี่ยรู้นะเสี่ยงเอาอันนี้จะได้เยอะ ได้เยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราก็ไม่รู้นะ แต่เวลาเขาบอกเราก็จะบอกน้อยๆไม่กี่หมื่น ซึ่งถ้าไม่กี่หมื่นไม่มีใครทำหรอก ถ้าต่ำแสนไม่มีใครขนหรอก
ส่วนคดีที่จังหวัดนนทบุรีนั้นจากการสอบปากคำมีการรับหิ้วของกลับประเทศออสเตรเลียเมื่อตกลงกันได้ก็มีการส่งที่อยู่ให้ผู้ว่าจ้างจากนั้นบริษัทขนส่งก็มาส่งของให้ผู้รับหิ้วที่บ้านพักส่วนที่ภายในกล่องมีซองสีน้ำตาลที่จ่าหน้าถึงปปช.2 จังหวัดก็อาจจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมของคนร้ายในการตบตาและเพิ่มความน่าเชื่อถือเพื่อเลี่ยงการถูกตรวจสอบส่วนโคเคนที่ยึดได้ในคดีดังกล่าวคาดว่าน่าจะมาจากทางประเทศสปป.ลาวส่วนเรื่องการตรวจสอบการลักลอบนำเข้าและส่งออกในลักษณะดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปส.ได้มีการประสานกับทางสนามบินเสมอในการตรวจสอบและสกัดกั้นพัสดุต่างๆที่ส่งเข้ามาซึ่งทางปส.จะมีข้อมูลประเทศต้นทางที่มีความเสี่ยงในการที่จะลักลอบนำเข้าอยู่แล้วส่วนขาออกซึ่งอาจจะมีการซุกซ่อนยาเสพติดในกระเป๋านักเดินทางยอมรับว่าค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเนื่องจากจะกระทบกับเวลาการเดินทางของนักท่องเที่ยวอาจจะสร้างความล่าช้าแต่เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบสัมภาระของผู้เดินทางออกไปยังกลุ่มประเทศเป้าหมายด้วยเช่นกันด้านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังฝากเตือนผู้ที่รับหิ้วของจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยหรือการรับหิ้วของออกนอกประเทศต้องตรวจสอบดูให้ดีว่าสิ่งของที่รับหิ้วเป็นอะไรเพราะหากตรวจสอบว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือยาเสพติดอาจจะกลายเป็นผู้ที่ต้องรับโทษแทนคนร้ายตัวจริงได้เช่นเดียวกัน